สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาว ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ให้ชาวลัคนาและราศีพิจิกได้ฟังกัน เราเริ่มต้นด้วยการขับดาวเนาะ เข้าสู่ภพเรือนใดมีเรื่องไหนที่จะต้องเตือนหรือกระทบ แอดจะเล่าให้ฟังก่อนที่จะมาแยกเป็นการเงินการงาน ความรักและสุขภาพของชาวลัคนาและราศีพิจิกนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้ตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย ดาวพระอังคารของเจ้าตาหรือดาวเจ้าเรือนตัวตนเนี่ยขยับเข้าสู่ภพเรือนอรินะ เพราะฉะนั้นการขยับเข้าสู่ภพเรือนอรินั้นหมายถึงว่าช่วงระยะเวลานี้คุณเป็นคน มั่นอกมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าในเรือนอรินั้นเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ พอขยับเข้าไปก็ต้องบอกว่าอริเป็นเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นระยะเวลานี้จะเจองานยาก งานใหญ่ งานเยอะ งานแยะ งานยุ่ง งานที่มีการขัดแย้งกับคนอื่นได้อยู่เหมือนกัน ตัวเจ้าตาเองก็เป็นตัวเจ้าตาที่ลักษณะที่ระยะเวลานี้ มักจะเป็นคนที่สามารถที่จะจัดการกับไอ้ปัญหาอุปสรรคใหญ่โตพวกนั้นได้นะคะ และแน่นอนว่า ก็เข้มแข็ง ตัวเจ้าตาเป็นคนเข้มแข็งและเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ช่วงระยะเวลานี้ก็จะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคคือไม่ท้อเนี่ยไม่ว่าจะพบเจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสขนาดไหนนะคะแต่ด้วยความที่อังคารเป็นเกษตรเนี่ย ก็จะต้องบอกว่าสามารถที่จะแบกรับภาระต่างๆในช่วงระยะเวลาตอนเนี้ยที่พบเจอจะทำทุกอย่างเลยจะต่อสู้ทุกอย่างเลยจะดิ้นรนทุกอย่างนะคะแล้วก็ยังแก้ปัญหาเก่งกาจเอาจริงๆอ่ะก็คือต่อให้มีศัตรูศัตรูจะทำให้เจ้าตามีพลังใจหรือศัตรูจะช่วยให้ประสบความสำเร็จเอาชนะศัตรูได้จนกระทั่งเป็น ในห้างเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างานหรือที่เรียกกันว่าบริวารให้คุณผลักดันจนกระทั่งเจ้านายประสบความสำเร็จนั่นเองหมายถึงคุณเป็นเจ้านายนะและมีบริวารเข้ามาช่วยเหลือเพราะตัวเจ้าตาเองระยะเวลานี้ก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นเรียกว่าช่วยทุกทางเป็นนักต่อสู้เป็นนักดิ้นรนระยะเวลาต้นเดือนท้ายเดือนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยอยู่ในเรือนอริในลักษณะที่เป็นมหาอุด เมื่อจันทร์นะคะของคุณเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะ ไปอยู่ในภพเรือนอริ ในลักษณะเป็นมหาอุดก็ต้องบอกว่าพระจันทร์ดวงนี้ต้นเดือนท้ายเดือนเนี่ย จะส่งแสงแสดงทิศทางว่าถ้าเจ้าชะตามุ่งมั่นมานะบากบั่นอดทนขยันขันแข็งต่อให้จะเป็นอย่างไรไปเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่มองเห็นอยู่แล้วก็จะประสบกับความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง เป็นความสำเร็จที่เกิดมาจากตัวเองมีวิริยะอุตสาหะแล้วผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะสุภะอริในลักษณะเป็นมหาอุดนี่ระวังนิดนึงคือเจ้าชะตามีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ด้วยความมั่นอกมั่นใจในตัวเองหรือไปช่วยเหลือคนอื่นที่ผู้ใหญ่ของคุณน่ะไม่ชอบ ระยะเวลานี้ถ้าเป็นแบบนั้นเกิดข้อพิพาทบาดหมางเกิดความขัดแย้งกันถูกทวงบุญคุณถูกนู่นถูกนี่เอาเป็นว่าช่วงระยะเวลานี้อย่าไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่แล้วกันนะคะหลังจากพระอังคารขยับแบบเสริฐเดินเร็วเข้าไปในราศีเมษวันที่2มิถุนายนแล้วพระพุธก็ยกเสริฐเดินเร็วเหมือนกันยกเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่10มิถุนายน นะคะ พุธออกจากปัตตานีเข้ามาสู่ภพเรือนมรณะนะคะลักษณะเป็นคู่ธาตุน้ำเป็นเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นลัคนาราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าพระพุธหรือพระอังคารของคุณนั้นขยับไปเป็นเกษตราธิบดีทั้งคู่มีเรื่องไฟหนัก แอดมองมีเรื่องต่อสู้หนักมีเรื่องต้องยืนยันหนักนะคะประมาณนั้นเจ้าชะตาจะได้รับเขาเรียกว่าจะได้รับชัยชนะหรือแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้รวมถึงระยะเวลานี้สนใจในเรื่องของชีวิตในอนาคตสนใจในเรื่องของการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือไปทำงานต่างบริษัทไปจากเดิมระยะเวลานี้คือเป็นระยะเวลาที่เจ้าชะตาเนี่ย ถ้าสอบแข่งขันสอบชิงทุนก็อย่างที่แอดบอกในตอนที่ดาวพระอังคารเข้าอริคุณจะมีคู่แข่งผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นการจะเอาชนะของคุณจึงเป็นพลังให้คุณได้รับผลประโยชน์จากการมีอริมีศัตรูในช่วงระยะเวลานี้ที่จะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปสอบชิงทุนไปเป็นตัวแทนไปเป็นตัวเขาเรียกว่าไปเป็น ผู้แทนของประเทศอะไรเงี้ยนะคะแล้วมักจะเป็นการเดินทางไปเพื่อศึกษาหาความรู้หรือได้รับเชิญให้เดินทางไปดูงานไปดูการศึกษาที่ต่างประเทศ นะคะดาวแบบนี้เนาะ หลังจากพระพุธเข้าก็เป็นพระศุกร์ยกเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ พระศุกร์นะคะยกเข้าสู่ราศีเมถุนพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนตนและเป็นเจ้าเรือนปัตตานี ยกเข้าสู่ราศีเมถุนในฐานะของความเป็นดาวศุกร์เนี่ย ก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย ลัคนาและราศีพิจิก จำเป็นอย่างมากที่จะเขาเรียกว่าทำงานด้วยความประนีประนอม แก้ไขปัญหาทุกอย่างนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเข้าไปกุมดาวเจ้าเรือนตัวเอง และเจ้าชะตาจะเป็นคนมีฉลาดมีไหวพริบมีปฏิภาณในการจะใช้ความเฉลียวฉลาดในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องงานนี้ได้ จนเป็นผลสำเร็จ แน่นอนว่า 4-6 อยู่ในเรือนมรณะ ก็จะเป็นผู้มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ หลังจากที่พระศุกร์ขยับเข้านะคะ ตำแหน่งของพระศุกร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำ ดาวพระอาทิตย์หรือเจ้าเรือนกรรมะจะเข้ามาตอกเสาเข็มให้ชาวลัคนาราศีพิจิกว่า เธอโชคดีจริงๆนะเชื่อเถอะนะคะ การงานเข้ามาทับตรงนี้ในเรือนมรณะนะคะ แล้วก็เป็นตำแหน่งราชาโชค ดาวพระอาทิตย์มีตำแหน่งเป็นราชาโชคในเรือนมรณะก็แน่นอนว่าช่วงระยะเวลานี้การทำงานร่วมกับผู้อื่น การลงทุน การลงหุ้น การให้เช่าอะไรพวกเนี้ย ก็จะทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้ดาวเจ้าเรือนกัมมะ เข้าไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตำแหน่งของดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ได้โยกเกณฑ์ที่ดี หรือได้ราชาโชค เพราะฉะนั้นมันมองได้ว่าเจ้าชะตาจะมีอำนาจมีเกียรติยศจากเผ่าพันธุ์วานวงของคุณนะคะ หรือได้รับมรดกตกทอดจากญาติมิตรพี่น้องนะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็คือได้รับผลประโยชน์จากเงินลงทุนการปันผลหุ้นส่วนหรือมิตรสหาย และได้รับผลดีจากเรื่องของหน้าที่การงานในลักษณะของการแต่งงานแต่งการนะคะดาวพระอาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่าสถิตในภพเรือนที่ดี ยังยืนยันถึงเรื่องของการได้รับเงินประกันชีวิตประกันภัยบำเหน็จบำนาญ เงินที่เกี่ยวกับเรื่องทางเพศหลายคนงง คือบางคนเนี่ยถูกลวนลามทางเพศมาไปแจ้งความกันแล้วอะไรก็แล้ว ก็ไม่คืบหน้าระยะเวลานี้ล่ะค่ะ ที่พระศุกร์พระพุธและพระอาทิตย์อยู่ในเรือนมรณะ คุณจะได้รับค่าเสียหายเหล่านั้นนะคะ ในเรือนที่8เนี่ยดาวตนุรักษ์อยู่ในเรือนนี้ด้วย ดาวพระศุกร์หรือดาวเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนปัตตานีก็อยู่ในเรือนนี้ด้วย ก็ต้องบอกว่าหุ้นส่วนชีวิตหรือหุ้นส่วนธุรกิจยังสามารถที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงานหรือเข้ามาเป็นหุ้นส่วนร่วมลงทุนกับเจ้าชะตาก็ได้นะคะ คือลักษณะอย่างเงี้ย ในภพเรือนที่8เนี่ย เขาจะไปตรีโกณกับเรือนพันธุและตรีโกณกับเรือนวินาศเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาได้กองทุนได้มรดกเนี่ยไปสร้างความมั่นคงของชีวิตนะคะ เป็นทิศทางที่ดีแล้วการได้รับอะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้แบบดาวเข้าไปรวมกันอยู่อย่างนี้นะคะต้องเรียกว่าเป็นการรับแบบกระทันหันอยู่เหมือนกัน สถิตอย่างนี้นะคะต้องเรียกว่าให้คุณแน่นอนไม่ได้ตกต่ำนะอาจจะมีอึดอัดคับข้องใจบ้างตามประสาเรือนมรณะแต่ว่าไม่ตกต่ำแน่นอน นะคะ ต่อไปนะคะดาว เกตเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะนั่นเอง เมื่อพระเกตเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือช่วงระยะเวลานี้นะคะเจ้าชะตา จะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารเยอะมาก ระมัดระวังความเชื่อมั่นกับบุคคลต่างๆที่เข้ามาคอนเน็กเจ้าชะตาในระยะเวลานี้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของความวุ่นวายเพราะพระเกตเข้าบอกแล้วว่าพระเกตเนี่ยก็จะทำให้เรือนนั้นแปรปรวนในกรณีที่เรายังทำดีมากไม่ถึงเนี่ยในเรื่องของการพูดการเจรจาถ้าเกิดเราก็ยังมีทิศทางที่แบบ เป็นคนที่พอเขาลุกไปปุ๊บเราก็แทงข้างหลังเนี่ยในเรือนสหัชชะจะปรากฏว่าช่วงระยะเวลานี้เนี่ยการเชื่อมั่นในใครมักจะไม่เป็นไปตามทิศทางนั้นแต่ถ้าบอกว่าเราก็เป็นคนที่มีสัจวาจาคำไหนคำนั้นไม่ว่าใครไม่นินทานับหลังในช่วงระยะเวลานี้ก็เอาแค่ ช่วงระยะเวลาของการรับปากในการไปตามนัดให้มันตรงนัดหรือไปรับปากรับคำสัญญาอะไรกับใครช่วงนี้ก็ขอให้แน่วแน่มั่นคงแต่เพราะส่วนมากมันจะเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะประมาณนี้เพื่อนฝูงที่รักดั่งคนในครอบครัวหรือว่าพี่น้องร่วมสายโลหิตประมาณนี้นะคะการติดต่อทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อนข้างเกิดขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็จะตัดสินใจอะไรก็ตามโดยเฉพาะกับคนในครอบครัวเนี่ยมาชวนเนี่ย อาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็ท่วนถี่หน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช้าๆได้พร้าเล่มงามแล้วก็หลีกเลี่ยง นะคะ เพื่อ จะ ไม่มีปัญหากับ พี่น้องร่วมสายโลหิตนะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วงระยะเวลานี้ก็ระมัดระวังการขัดแย้งกับ พี่น้อง ขัดแย้งกับเพื่อนฝูงที่รักกันแบบ เหมือนกับเป็นพี่น้องเลยนะคะช่วงระยะเวลานี้ก็ ในส่วนของ ความวุ่นวาย ก็อย่าไปใส่ใจ อย่าไปหงุดหงิดให้มากนะคะ ดาวดวงอื่นๆก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดี บางเรื่องเนี่ยมันไม่ต้องไปช่วยเขาแก้ปัญหา เพราะว่าเราก็ปัญหาเยอะนะคะ ลัคนาแล้วราศีพิจิกช่วงระยะเวลานี้คุณปัญหาเยอะเห็นไหม ดาวตัวเองเนี่ยวิ่งเข้าใส่เรือนอรินะคะ แต่เพียงแต่โชคดีว่าอริเนี่ยตั้งมั่น เพราะว่าเป็นเกษตราธิบดี นะ แล้วฉะนั้นเวลาที่สหัชชะเข้าสู่ภพเรือนพันธุเนี่ย ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ เข้าสู่ภพเรือนพันธุ โดยมีพระเกศ อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าการพูดการเจรจากับครอบครัวในช่วงระยะเวลาเนี้ย อาจจะต้องอย่าไปใส่ใจอย่าไปหงุดหงิดมากนัก นะคะ หลายๆเรื่องอ่ะบางทีคนในครอบครัวเขาก็เตือนด้วยความหวังดี นะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของพระเกศที่ เข้าสู่ภพเรือนสหัชชะก็แจ้งไว้แล้วว่าช่วงระยะเวลานี้มันมีเกณฑ์บางทีจะถูกหลอก นะคะ จากเพื่อนฝูงจากคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถูกหลอกให้ไปทำอะไรร่วมกันอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวัง เพราะว่าดาวที่เข้าไปแม้จะค่อนข้างเข้มแข็งในเรื่องของ คือมันเข้มแข็งในลักษณะที่คุณรักเขาไง แต่ว่าเขารักคุณหรือเปล่าเขายังมีดาวราหูอยู่เลยนะคะ แปลว่า ช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาไว้ใจครอบครัว แต่ครอบครัวอาจจะไม่ค่อยได้ซื่อตรงกับคุณนักนะคะ โดยเฉพาะครอบครัวของคุณที่เป็นคนอายุน้อยกว่า อาจจะระวังคนเหล่านี้ นะคะ มาหลอกมาให้เจ้าชะตาลงทุนหรือมาขอยืมเงินหรือมาอะไรแล้วก็ เสียรู้ไป บางคนก็ไม่มากก็ไม่เป็นไร นะคะ บางเรื่องเราก็ไม่ต้องเข้าไปช่วยแก้ไขซะทุกเรื่องนะ บางทีก็มองอยู่ไกลๆก็พอ ลัคนาและราศีพิจิกมีเรื่องเยอะแล้วเนาะ ช่วงระยะเวลานี้ ต่อไปนะคะ ดาวดวงสุดท้ายที่จะขยับเดิน ใน ครั้งนี้นะคะ ก็คือดาวพระพุธค่ะ พระพุธย้ายออกจากเรือนมรณะเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะ พุธเข้าสู่ภพเรือนสุภะเป็นคู่ธาตุน้ำ นะคะ พุธเป็นเจ้าเรือนมรณะและพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะ ก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่ให้โชค นะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นโชคลาภความสำเร็จ ในแบบที่ บางที ก็คาดหวังไว้แล้วบ้าง แต่มันก็มากกว่าที่เจ้าตาจะคาดคิดแหละ มรณะ เขาเรียกว่าพระพุธเป็นมรณะนะคะ เข้าสู่ภพเรือนสุภะ มันเกิดบางเรื่องบางราวขึ้นมาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกก็คือ มันก็จะมีเรื่องประมาณว่าช่วงระยะเวลานี้ไม่ได้ขาดการไว้ แต่ปรากฏว่ามีเกณฑ์ของการได้ทรัพย์สินเงินทองนะคะ บางทีก็อยู่ดีๆ ช่วงระยะเวลานี้เกิดเรื่องของการเรียกไปเซ็นรับผลประโยชน์จากเรื่องของมรดกอสังหาจากบิดามารดาไม่ว่าจะล่วงลับไปแล้วหรือยังอยู่เนี่ย เขาจะให้เจ้าชะตาไปรับทราบในสิ่งที่เขาคิดออกมานะคะ บางคนก็ได้เป็นชื่อเป็นผู้รับผลประโยชน์ให้เห็นกันเลย ช่วงระยะเวลานี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ดาวมรณะเนี่ยเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนสู่ภะนั่นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงจากอดีตสู่ปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงจากที่เก่าไปสู่ที่ใหม่ การเปลี่ยนแปลงจากที่ที่เหนื่อยล้า มืดดำไปสู่ความเจริญและรุ่งเรืองนะคะ ก็แน่นอนว่าพระพุธเนี่ยก็จะนำธงให้เจ้าชะตาไปสู่อนาคตที่สวยงามในภายภาคหน้า ดาวพุธเข้าสู่ภพเรือนสหัสภะสหัสดาวพุธเข้าสู่ภพเรือนสุภะมีเกณฑ์ของการได้ตำแหน่งใหม่ ได้งานใหม่ ได้สิ่งใหม่ หรือได้แบบเขาเรียกว่าทรัพย์สินที่ดินอีกแห่งหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้พระพุธเนี่ยอีกดวงหนึ่งเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะต้องดูว่าเจ้าตาพุธของเจ้าตาเป็นอะไร ลาภะสุภะก็คือว่ามีลาภผลจำนวนมากเข้ามา ถ้าคุณเป็นแบบนี้โอเคเลยนะคะ ก็แสดงว่าด้านลาภะของคุณเด่นกว่า คือมีลาภผลเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้มีคนเอาเงินลงทุนด้วย หากำไรด้วยได้รับผลดีเนื่องมาจากเรื่องของการเดินทางไกล เรื่องของต่างดินต่างแดนต่างประเทศนะคะ ระยะเวลานี้ก็มีเพื่อนเป็นครูบาอาจารย์ความสำเร็จและผลประโยชน์ผลกำไร ก็จะเกิดขึ้นจากการที่คนเหล่านี้สนับสนุนเจ้าชะตา เขาเรียกว่ามีคน support นะในช่วงระยะเวลานี้มีคนช่วยเหลือถามว่า เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโอกาสเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือไม่นะคะ ต้องบอกว่าโอกาสนั้นมีค่ะ เจ้าชะตาจะมีรายได้จากต่างแดนไง หรือรายได้จากเรื่องของการต่างประเทศ เจ้าชะตาจะมีเขาเรียกว่ามีโชคจากการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นหน้าที่การงานสูงขึ้น แล้วก็มีมิตรสหายเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติมีเพื่อนสนิทที่เป็นนักกฎหมายที่ค่อนข้างเก่งกาจนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะมีรายได้จากต่างแดนก็มีเรื่องของการเดินทางไปต่างแดน หรือได้รับทุนการศึกษาของทางราชการ หรือได้รับก้อนใหญ่จนสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวขึ้นมาได้นะคะ นี่พุธดาวสุดท้ายนี่ทิ้ง เขาเรียกว่าทิ้งบอมลูกใหญ่ไว้ให้เลยว่าคุณกำลังจะโชคดีแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งมั่นเดินทางไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยตัวตนของเจ้าชะตาต้องบอกว่า เป็นตัวตนที่พร้อมที่จะต่อสู้จัดการกับปัญหาต่างๆไม่กลัวอะไรเลยนะคะแก้ปัญหาเก่งและเป็นตัวตนที่ต้องบอกว่ามีอริปัญหาใหญ่ๆเข้ามาเสมอเพื่อมาพิสูจน์เจ้าชะตาคุณก็จะแก้ไขจนกระทั่งผ่านมันไปได้ระยะเวลานี้จึงเป็นระยะเวลาพิสูจน์ตัวเองนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกพิสูจน์ตัวเองให้ดาวมันดูนะคะอันนี้คือตัวตนต่อไปนะคะการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องถึงเวลา ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การงานของคุณในช่วงนี้นะต้องบอกว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงเพราะมันไปลงเรือนมรณะในลักษณะเป็นราชาโชคแสดงว่าจบเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าตำแหน่งใหม่ที่ทำงานใหม่หรือการทำงานในรูปแบบใหม่หรือปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานใหม่ปรากฏผลสำเร็จและเป็นบวกกับเจ้าชะตานะคะทำงานได้ตามเป้าหมายตัวเจ้าชะตาเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวแบบ อย่าได้มีศัตรูนะคะมีหลายๆตำแหน่งที่ชาวลัคนาราศีกัน พบเจอเรื่องดีๆแล้วก็มันไม่สามารถที่จะมีศัตรูมาทำอะไรคุณได้นะแล้วคุณขยันขันแข็ง1กับ6อยู่ในเรือนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าดาว6เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีผู้ร่วมงานแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศมันมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเจ้าชะตาอาจจะรีโนเวทร้านทำอะไรต่างๆหรือ เป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่เจ้าชะตาเนี่ย คือปรับปรุงร้านแข่งกับคู่แข่งอะไรก็ตามคือต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับความเหนื่อยยากนะ1เนี่ยเป็นราชาโชคส่วน6เนี่ย เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นพระศุกร์ก็จะดันราชาโชคให้โดดเด่นคือคุณจะประสบความสำเร็จจากการงานที่คุณได้ทำอยู่แล้ว นะคะ ระยะเวลานี้ก็ในเรื่องของการเงินก็จะได้เงินคืนจากหนี้เก่า นะ ได้เงินคืนจากหนี้เก่าแต่ว่าจะต้องทวงถามหรือพูดคุยหรือเจรจากันบ่อยๆว่าฉันไม่ได้ให้เธอไปนะแต่ว่าเธอติดฉัน อะไรแบบนี้ค่ะอย่ามาคิดว่าจะโมฆะบางเรื่องมันก็เป็นแบบนั้นคือต้องลองพูดลองคุยนะคะ ต่อไปนะคะก็ในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะความรักของคนโสดเนี่ย คนโสดมันจะมีทั้งคนโสดที่เพิ่งโสดเพิ่งเลิกราหย่าร้างนะคะ การที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณเนี่ย เดินเข้าสู่ภพเรือนมรณะแสดงว่ามันมีโอกาสเจอรักเก่า ที่เคยคุยกันแล้วเลิกกันและสองมันมีโอกาสเจอ คนรักที่เป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ นะคะส่วนพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกัมมะหรือในภพเรือนนี้เราต้องแปลให้เป็นกรรมนะคะกรรมเดิมทำให้พบเจอคนเหล่านั้นนะคะทีนี้ต้องบอกว่า ช่วงระยะเวลานี้เนี่ยพระศุกร์มันก็ยังสวยงามมากนะคะ พระศุกร์เนี่ย พอจะเดินอีกภพหนึ่งก็คือเป็นสุภะและราชาโชคในเรือนนั้นเลยอะแอดก็เลยว่าช่วงระยะเวลานี้ศึกษาดูใจดูจิตใจดูใจคอกันไปก่อนนะคะในเดือนหน้าในเดือนต่อไปเนี่ยอาจจะทิศทางที่ดีคือแต่งได้เลยอันนี้ก็เป็นในส่วนของคนไม่มีคู่นะคะส่วนของมีคนมีคู่นี่ก็ต้องบอกเลยว่า จะได้คู่ดีแน่ๆแท้ทีเดียวไม่ใช่จะได้คุณมีคู่ดีอยู่แล้วในช่วงระยะเวลานี้แต่คู่อาจจะพูดเยอะไปหน่อยด้วยมฤตยูเขากุมก็จะสอนนู่นสอนนี่กับชาวลัคนาราศีพิจิกมากไปหน่อยนะคะก็ สำหรับแอดมองอะนะคะ คู่ครองคนรักกับเจ้าตาเนี่ยด้วยความเป็นดาวศุกร์ของเขาตกเรือนมรณะเนี่ยเขาก็จะ support คุณแต่การไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันต่างแยกย้ายไปทำงานไม่ได้เกาะรวมกันอยู่ในกระป๋องเดียวกันเนี่ยแอดบอกเลยว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีกว่าสักหน่อยนะคะตัวเจ้าตาในช่วงนี้ดุไหมแอดถามซิถ้าเกิดดุเนี่ยเพราะว่าตัวเองเป็นเกษตรส่วนเขาเนี่ยอยู่ตกอยู่ในเรือนมรณะเป็นคู่ธาตุน้ำลื่นไหลอ้อแอแอคุณอาจจะดุเขามากเกินไปหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องมีการพูดคุยกันในทิศทางที่ต่างยอมรับตัวตนของกันและกันมันจะพาไปสู่ความสำเร็จจริงๆนะคะเพราะหลังจากนี้พระพุธจะอยู่ในตำแหน่งค่อนข้างดีแล้วพระศุกร์ก็จะไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆไปอีกเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้อย่าไปทะเลาะเบาะแว้ง กับคู่ของตัวเองนะแล้วทิศทางของคู่ก็จะพาเจ้าตาไปสู่ความสำเร็จเองคือคุณรวมกันนะแล้วมันประสบความสำเร็จอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งอย่าไปคาดหวังว่าดาวมฤตยูเนี่ย เอาจริงๆนะคะดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนปัตตานีทำให้เขาฉลาดหลักแหลมแต่ก็แปรปรวนพอสมควรส่วนมฤตยูที่เล็งคุณก็อาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องของต่อมไร้ท่ออะไรเงี้ยหรืออารมณ์อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะดังนั้นก็เลยไม่ค่อยได้อยาก จะ บอกให้ดื้อกับอีกคนหนึ่งอะ เพราะว่ามฤตยูอยู่ตรงนี้อีกคนก็ต้องรักษาเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ทั้งคู่อะต้องรักษาเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์เพราะฉะนั้นก็หัดมองกันแล้วก็ยิ้มแล้วก็กอดกันบ้างแล้วก็มีความสดชื่นในชีวิตคู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพากันไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้บ้างอย่างงู้นอย่างนี้บ้างนะคะ อ่ะก็ทั้งคู่และทั้งเดี่ยวเนี่ยแอดมองว่าทิศทางมันดีทั้งคู่นะหัดยิ้มให้มากๆมีความสุขให้มากๆนะคลายขมวดคิ้วให้มากๆต่อไปในเรื่องสุขภาพก็มีตั้งแต่มฤตยูกุมลักษ์มฤตยูเล็งลัก กุมเรือนคู่ครองต้องไปจัดการดูแลสุขภาพของคู่ครองแล้วก็เล็งดวงชะตาเจ้าชะตา การที่มฤตยูเล็งนะคะ จะทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่ ก็เหมือนกับความอะไร เหมือนกับความใจอ่อนใจดีเชื่อ ใจกว้างมั่นคงเชื่อถือคนอื่น แล้วบางทีมันก็ถูกคนอื่นมาเอาเปรียบ นะคะ ในดวงชะตาของตัวเอง มีเกณฑ์ว่าจะมีการถูกคนอื่นเอาเปรียบ แล้วก็ทำให้อารมณ์เสีย อารมณ์เสียเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย นี่ก็คือเรื่องของสุขภาพข้อ1เนี่ย นะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจใคร แล้วข้อ2ก็คือช่วงระยะเวลานี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ อุบัติเหตุนะคะ ความใจร้อน การโต้เถียง เสียงดัง 1 กับ 6 อยู่ในเรือนมรณะ เป็นเรื่องของ ดาวพระอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นเรื่อง ปวดหัวตัวร้อน ส่วนดาวพระศุกร์จะเป็นเรื่องของภูมิแพ้ หรือโรคภัยไข้เจ็บบริเวณช่องท้องนะคะ กระดูกก้นกบ อวัยวะสืบพันธุ์ของฝ่ายชายอะไรเงี้ยต้องดูด้วยนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวที่ขยับนะคะ ของชาวลัคนาราศีพิจิก ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการส่ง Super Thanks สำหรับการแชร์คลิปต่างๆให้แอดมินนะคะ และสำหรับ การสนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิกช่องด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ